นะ สมมติครูถนัดขวาใช่ไหมแทงไหน แบบเปิด อันนี้ลุกก่อนนะเข้าไปปุ๊บมุมเราอยู่ข้างอยู่แล้วเวลาต่อยปุ๊บ ตึ้งอยู่มุมนี้แต่ขาหลังเรามาเนี่ยเราดันปิด เล่นที่ต่อเห็นไหมจากด้านข้างอ่ะมาจากด้านข้างตอนต่อย อยู่ตรงนี้มุมตรงแต่เวลาเราปิดจังหวะเนี่ยเราดันตรงเนี่ยเสียเปรียบใช่ไหมคือต่อยปุ๊บตึ้ง ดันเล่นหัวว่าเราจะเตะต่อไงใช่ไหมถ้าจะเล่นแบบถ้าเรานำนะจะไม่เตะเลยเราโอเคจะได้หนึ่งแต้มเนี่ยเข้าชนโอเคมุมนี้ได้ไม่มีปัญหาถ้าเราแต้มตามอยู่หรือยังเบียดยังต้องคิดทำแต้มจากวงในด้วยเข้าใจไหมครับไปลองดูสองแบบเลยนะไป